สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูพระนคร สาขาสายไหมนะครับอยู่กับช่องมิตซูคุณก๊อฟนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟก็จะพามาดูรถ เจ้า Xpander Cross สองพันยี่สิบสอง นะครับผมว่าแต่งแล้วหล่อแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย ชิว ครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นโลโก้ของ Xpander Cross สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วในส่วนของด้านหน้านะครับของ Xpander Cross คันนี้นะครับจะเป็นสีขาวดำนะครับผมและไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งคันนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็น สเกิร์ตทรง วี ห้า ทรง Spider-Man Sport M นะครับผมนี่ หล่อๆแบบ Spider-Man เลยนะครับ เอาละครับในส่วนชุดแต่งตัวต่อไปของเจ้ารถ คันนี้นะครับนี่เลย ตัวนี้เลยนะครับเป็นตัว rack หลังคารุ่น Carry Boy นะครับที่ลูกค้าเรียกว่าอยากได้มากเพื่อไปขนจักรยานขนกระเป๋าเดินทางเพื่อไป เอ่อเพื่อทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับและไล่ลงมานะครับจะเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะครับของเรานะครับจะรับประกันฟิล์มตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมและจะเป็นตัวของกันสาด Xpander สีดำอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะครับและไล่ลงมานะครับจะเป็นเบ้ามือจับสีดำให้เข้ากับดูตัวรถสีขาวเพื่อเป็นความเท่ความดุดันของเจ้ารถคันนี้นะครับผม และในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับด้านท้ายของเจ้ารถ Xpander Cross คันนี้ที่ก๊อฟแต่งให้กับลูกค้านะครับ นี่ ด้านท้ายเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับหล่อๆดุดุดำขาว และที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นตัวทรง Sport Rider M วี ห้า Spider-Man แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับและก๊อปแถบพิเศษอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับและด้านนี้อีก หนึ่งจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับครับตอนนี้เราอยู่กับภายในตอนหลังของเจ้ารถ Xpander Cross สีขาวคันนี้นะครับผม เรามาดูของแถมว่ามีอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับผมพร้อมไฟแบ็คไลท์สีน้ำเงินนะครับและไฟส่องสว่าง ให้กับลูกค้าเป็นสีขาวนะครับผมไล่ลงมานะครับ จะเป็นพรมสุดพรีเมียมให้กับลูกค้านะครับจะเป็นพรมขนาด ห้า ดี นะครับแต่งดำๆดูๆแบบนี้กับลูกค้าเลยนะครับและพิเศษอย่างหนึ่งของเจ้ารถคันนี้จะเป็นไฟเป็น scuff plate แอล อี ดี นะครับ สีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ของด้านหน้าคนขับนะครับ ก็จะมีอะไรแถมกับลูกค้าบ้างนะครับผม เริ่มต้นกันด้วยนะครับ กับตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือรถเพิ่งติดฟิล์มใหม่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะติดได้นะครับผมต้องรอช่วงสักระยะอาทิตย์หนึ่งนะครับ ในการที่จะติดของกล้องตัวนี้นะครับผมและไล่ลงมานะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ ที่ก๊อปแท้กับลูกค้าอย่างนี้เลยนี่นะครับ จะเป็นหนังแบบ home theater แบบสุดๆเลยนะครับผมนี่นะครับ และลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเล่นเป็นอะไรได้นี่อย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ปิดหน้าจอปิดตรงนี้เปิดแล้วก็ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะและต่อไปนะครับจะเป็นลูกเล่นอย่างของตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับ เอาละครับสำหรับพรีเมียมสุดๆของรถคันนี้นะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างเท้านะครับ ผมที่ก๊อปติดให้กับลูกค้าเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่อ่าเอาละครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับ สนใจจะเป็นเจ้าของรถเจ้า Xpander Cross ตัวนี้เลยนะครับ สามารถนะครับติดต่อก๊อฟได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก ห้า สาม ห้า ห้า เก้า ห้า นะครับ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ จากเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมส่งท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก๊อฟได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอฝากไว้หนึ่งข้อว่า รถแต่งไม่หล่อ แต่คนขายหล่อมากครับ